สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกค น Achipitta Story กับพี่ไตเติ้ลวันนี้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญของเราท่านเดิมนะคะ นี่ก็คือพี่แก้วที่ฮักหมาเรายังอยู่ฮักหมาเหมือนเดิม
ใช่
อย่างที่เราเล่าให้ทุกคนฟังกันไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะคือที่เนี่ยไม่ได้มีแค่สัตว์เลี้ยงแค่สุนัข แต่ยังมีกระต่ายมีนกแก้ว แล้วคือนกแก้วเนี่ยอลังการมากเลยทุกคนคือที่เนี่ยเลี้ยงแล้วแบบไม่จบที่หนึ่งอะ <laughs> คือไม่ได้มีแค่หนึ่งเมื่อกี้ว้าวกับสุนัขไปแล้วก็ที่เนี่ยพี่แก้วกับพี่นิดเริ่มต้นเลี้ยงนกยังไงบ้างคะเริ่มจากตัวอะไร
โดน cockatiel ถูกสุด
เริ่มจากความถูกใช่ไหมลอง
กลัวตาย <laughs> กลัวตาย
<laughs> แล้วยังไงต่อคะ แล้วตัวนั้นยังอยู่ไหมตัวแรกยังอยู่ไหมคะ
แล้วก็ อยู่ค่ะอยู่ข้างนอกได้สองตอนนั้น
ตัวนั้นชื่ออะไรคะอ๋อ
กระพุน
ยังจับเล่นได้อยู่ปกติเลยไหม
ได้แต่ว่าพอเขามีลูกแล้วเขาก็ยังแบบยังเหมือนห่วงกรงห่วงรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็เมื่อกี้เห็นมี
เขาเพิ่งมีลูกไป
cockatiel บินเล่นอยู่ในห้องอีกตัวหนึ่งตัวนี้ยังเด็กอยู่ใช่ไหมก็เลย
อันนี้กำลัง อุ้ยโตแล้วเหมือนกันแต่ว่าแค่มันไม่มีคู่มันก็เลยเชื่อง
อ๋อแต่ยังเชื่อง <laughs> นะคะทุกคนถ้าอยากเลี้ยงนกให้เชื่องอ่ะอย่าไปให้มันมีแฟน
อยากให้มันมีแฟนใช่
ใช่มันต้องรักเราคนเดียวอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าตอนหนาเห็นพี่แก้วชอบเอาลูก forpus ออกมาเล่นในขณะที่แบบพ่อแม่ยังเลี้ยงอยู่เนี่ยคือชอบมากเลยชอบสไตล์การเลี้ยงของที่เนี่ย
ใช่ นี่ไง พ่อแม่ พ่อแม่
ค่ะ
นกพี่ก็ออกมาเล่น
ใช่ไหมคือชอบมากเลยอ่ะคือต่อให้ป้อนลูกอยู่แต่เราก็ยังปล่อยเขาบินเล่นแล้วก็แบบจับเล่นได้โดยที่เขาเชื่อใจเรา
ใช่ ออกมาเล่นได้ ใช่ค่ะ
เนาะคือเขาเป็นสัตว์สังคมนกแก้วเป็นสัตว์สังคมแล้วก็ forpus เนี่ยยุคหลังคนหันมาเลี้ยง forpus เยอะมากๆเลย
ใช่
ที่เนี่ยมีนกสีสูงๆแบบ รอจองต่อคิวกันแบบเยอะ
ไม่ขนาดนั้น
ตอนยังไม่ได้ทั้งตัวเลยอ่ะ
มันไม่มีสเปคที่เติ้ลอยากได้
<laughs> แล้วของพี่แก้วเนี่ยค่ะคือต้นเคยได้ยินอย่างเรื่อง forpus อะเอาวิธีการแยกเพศนกของ forpus เนี่ยมันแยกด้วยตาเปล่าได้ไม่ต้องเจาะเลือดตรวจเหรอ
ได้ใช่ค่ะ
ทำยังไงคะ
แยกง่ายเดี๋ยวพี่ให้ดู
มีตัวอย่างไหมคะ อันนี้ baby นะคะ
ใช่ 1 เดือน
เนี่ยให้กล้องตามมาถ่ายในกล่อง
ห้ามแกล้งน้องนะ
ตะวันวันนี้ก่อน
อ่ะไอ
ตะวันหาพี่ต้นก่อน
พวกนี้จะดูง่ายก็คือถ้าอย่างนี้สี
ค่ะ
green เนี่ยดูง่ายสุดละ
อันนี้คือ green normal เลยใช่ไหมคะสี
อันนี้เป็น dark green
พื้นฐานอ๋อ
dark green ค่ะ มันก็จะเป็นมี green dark green olive
เยอะมากเลยอ่ะทุกคนแบบว่าสี forpus เนี่ยเยอะกว่าสีตาเรามองเห็นอีก
ใช่ อันนี้
หลอก
อันนี้คือตัวเมียก็คือจะเขียวหมดเลยแต่ถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
green ตัวผู้มันจะเป็นขอบสีน้ำเงินตรงนี้สีน้ำเงิน
ล้ำใช่ป่ะเขาเรียกล้ำเนาะตรงนี้เรียกล้ำเนาะ
ใช่ล้ำสีน้ำเงินขอบนี้สีน้ำเงินเดี๋ยวพี่จับให้คู่ เห็นปะมันจะมีสีน้ำเงินค่ะ ตรงนี้
สีน้ำเงินที่ปลายปีก
ตรงปลายปีกตรงคิ้ว ล้ำ
อื
อย่างนี้ดูง่ายมาก
ม ค่ะ
ในสี green จะดูง่าย
ในสีกรีนจะดูง่ายแต่
ใช่แต่ถ้าในสี blue ก็จะเป็นน้ำเงินเข้มที่ปีกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
สีเริ่มต้น ของ forpus
ของเขาแหละ
เห็นไหมอันนี้คือตัวเมียค่ะ ไม่มีอะไรเลยก็คือจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นตาแดง
นี่แล้วก็ใช่ไหมต้นเคยได้ยินว่า
fallow
ค่ะ
mauve turquoise
โอ้ ยาวไปแล้ว
<laughs> นะว่าอันนี้ก็คือสีสูงสุดของสี blue ของสีน้ำเงินของสายน้ำเงิน
อะค่ะ
แต่แค่เขามีพิเศษที่มันมี mutation
อ๋อ
turquoise
เพราะว่าเห็นพักหลังอะค่ะคือคนจะเอา
ด้วย
forpus เจาะเลือดตรวจเพศกันเพราะอย่างนี้ก็คือแยกสีปีกแยกสีลำไม่ออกเนาะโอเค
ใช่ อย่างเงี้ย แยกไม่ได้ จะแยกออกก็คือดูใต้ปีก ตรงนี้ ถ้าตรงเนี้ยสีเทาอย่างเงี้ยตัวเมีย
ไว้
ถ้าเป็นตัวผู้จะสีดำ
อ๋อ โอเคยังเทากับดำนึกว่าจะบอกว่าแบบเทากับขาวแยกตัวผู้เมียออกดูไม่ออกนะคะ
ใช่ เทากับดำ แต่ว่าที่แยกยากสุดเลย คือ pastel
อ๋อพาสเทลเป็นไงคะพี่แก้ว
pied pastel อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนไม่ต้องไปจำชื่อ forpus หรอกต้นก็จำไม่ได้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ว่าแบบ
ยาวมาก
dilute turquoise pastel
อ่าใช่ ใช่
เยอะไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้คือ dilute
น่ารักมาก
อันนี้คือ dilute turquoise เฉยๆจะกัดข้อ
แล้วไอตัวที่ต้นชอบนี่เรียกว่าอะไรคะ
pied blue turquoise
อ๋อ น่ารักมากเลยสีเหมือนขนม ดูดิจับได้ไหมตัวเนี้ย
เป็นสีที่
พี่แก้วจับได้แต่ไม่ต้องเอามาให้ต้นนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ต้นจะโดนมันกัดอะ จับได้ปะเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยสีเหมือนขนม
pied blue turquoise
เนี่ยจับ
จะต้องอย่างนี้
ไปวางบนสลิ่มแล้วก็โปะน้ำแข็ง
ปีกเขาแบบ
อันนี้
ชอบไป
ตัวผู้ตัวเมียค่ะ
ตัวผู้ค่ะเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้ดูยากแล้วพอมันมี pied อ่ะ
เพราะมันมีหลายสีใช่ไหมในตัว
ใช่พอมันมี pied อ่ะ pied มันสามารถไปขาวนะจุดอื่นได้
โอเคพายคือสีขาว
ใช่
ค่ะ
pied คือขนที่มันด่าง
ค่ะ
มันสามารถไปด่างตรงที่มันบ่งบอกเพศว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายได้
อ๋อซึ่งจะทำให้เราดูไม่ออกแล้
ใช่แต่อันเนี้ยมันจะดูออกว่าเนี้ยค่ะเขายังมีความเป็นผู้ชายอยู่เห็นไหม
ว ค่ะค่ะ
ใช่
โอเคทุกคนพอจะแยกเพศ forpus ออกกันแล้วแหละ
ยาก
<laughs> แล้ว
ต้องเลี้ยง 1 ปี
มันเป็นมายังไงทำไมถึงแบบดูดิ forpus คือเยอะแบบเยอะมากๆเลยคือหลายกรงทำไมถึง ไปขนาดนี้ได้คะ
มันมีสีประมาณนี้ไง มันไม่จบ
<laughs> ก็ ต้องเอาให้ครบทุกสี
คือพอเลี้ยงแล้วอ่ะมันก็จะเป็นสีนี้ก็ยังไม่มีสีนั้นก็ยังไม่มี
ค่ะ ก็เลยจะอยากได้ไปหมดเลย
ใช่แล้วพอเลี้ยงมาสักพักหนึ่งเราก็อยากจะทำสีเอง
ค่ะก็คืออยากพัฒนาสีให้มันสูงขึ้นเนาะ
อยาก ใช่ ใช่ อยาก ไม่ได้พี่ไม่ได้อยากให้ต้องการสีที่มันแบบสูงมากจนแบบนกด้อยนะแต่ว่าแค่แบบ
ค่ะ
อยากทำแบบ
สีสวยเงี้ยเหรอ
ลูกสีออกมาในบ้านแล้วมันเป็นแบบสีนี้ที่อยากแบบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แปลกๆ ค่ะทุกคนมันก็เลยเดี๋ยวห้องเนี้ยอนาคตก็อาจจะมีอีก3ห้องนะคะ
พอแล้ว พอแล้ว
แล้วก็ คือไม่ใช่แค่ตรงห้องนี้แล้วที่เนี่ยก็คือเลี้ยงแบบปล่อยออกมาบินเล่นฉะนั้นเขาจะทำกรงบินไว้ข้างๆห้องเลยก็คือปล่อยออกไปเล่นได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่แก้วพาไปดูกันดีกว่า
ใช่ ใช่ ปะ
นี่เนาะตรงนี้คือห้องบินนกค่ะ
ใช่
แล้วเขาก็จะปล่อยนกบินต่างไซส์กันถ้าปล่อยตัวใหญ่ก็ไม่ปล่อยตัวเล็กปล่อยตัวเล็กไม่ปล่อยตัวใหญ่นะคะเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุเนาะไม่ควรเกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่บินชนกันหรือแบบจิกกันก็หนักแล้วอะ
ใช่ใช่แล้วดูแบบ
ถ้ามันต่างไซส์
เนาะแค่ golden conure ก็คืออันตรายแล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะถึงมันจะเล่น
ใครเลี้ยงมาคอกับ forpus อยู่อะบอกเลยนะระวังจริงๆมันไม่ได้อ่ะ
อ่า มาคอกับคือ forpus อะ เล่นได้คือกับ violet อะ
ใช่ใช่
คือไซส์เดียวกันอะได้ค่ะ
คือแม้กระทั่ง green cheek อะไรอย่างงี้ยังไม่ควรเลยอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลย คือ ล่าสุดที่แก้วเห็นคือ
คำเดียว
Black Kite
ค่ะ
กับ Green Cheek กัดกันปากหลุด
โอ้ใช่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 น่ากลัวมากเลย
อย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถึงขนาดที่แบบเป็นไซส์เดียวกันแต่
ค่ะ
ถ้าอายุห่างกันก็ไม่แนะนำ
ใครก็เป็นนกเล่นแรงเนาะต้องระวัง
ใช่ Black Kite นี่
น่ากลัวใช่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 นกแก้ว
ระวัง ถ้า White Kite นี่โอเค
ซ้อมเล่นน้ำซ้อมเล่นน้ำบนหัวพ่อ
มันเป็นอย่างนี้
<laughs> อันนี้คืออ่างเล่นน้ำของน้องๆนะคะ
ใช่
ที่เล่นน้ำของทุกคน อยากเล่นหรอ
นั่นไง นั่นไง
อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ คือนอกจาก cockatiel นอกจาก forpus พี่แก้วยังมีนกอะไรอีกบ้าง
เป็นยังไงมี golden มี
<laughs> ผลเลาะ
kite มี black kite
ค่ะ
มี violet
ก็คือมีทั้ง black head kite มีทั้ง white belly kite แล้วก็มี
ใช่
golden แล้วก็มี violet นะคะ
ใช่
เริ่มต้นจากนก cockatiel แค่หนึ่งตัว
ใช่
<laughs> ก็เลยเป็นสภาพนี้นะคะ
แนะนำให้ unfriend เติ้ลนะคะ
โดนต้นป้ายยา ก็วันนี้ขอบแบบเนี่ยขอบคุณพี่แก้วมากๆเลย ที่ให้มาหอม golden ไม่ใช่ ที่ให้มาใช้สถานที่ถ่ายทำวันนี้นะคะ
เสพติด กลิ่นนก
ไม่ชอบคืออยากหามาให้ทุกคนดูกันก็จะเป็นคนเลี้ยงนกสไตล์แบบเราคือเลี้ยงเป็นลูกเป็นลูกที่แบบเริ่มจากหนึ่งแล้วก็กลายเป็นสองแล้วก็เป็นฝูง <laughs> แล้วก็ไม่มีท่าทางจะจบ
จบเธอ ไม่มีที่อยู่แล้ว
แล้วก็ใครสนใจลูก forpus นะคะ ติดต่อพี่แก้วได้ พี่แก้วมีเพจ forpus เป็นของตัวเองไหมคะ ชื่ออะไรนะต้นจำไม่ได้
มีฟอร์พัดแบน
ชื่อ forpus band ก็คือเข้ามาดูได้เลย
ใช่
แต่ว่า
ไม่มีอะไรหรอก
อย่าเพิ่งมาแซงคิวต้นนะ เต้นจองพายไว้นานมากแล้วยังไม่ได้เลยค่ะ
ไม่มีอะไรหรอก ทำยากอ่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แก้วแล้วก็ขอบคุณเด็กๆน่ารักทุกตัวที่ร่วมกันถ่ายทำวันนี้
ได้เลยครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะหาเรื่องสนุกๆเรื่องคนรักนกมาให้ทุกคนดูกันใหม่แล้วก็พาไปดูกิจกรรมอื่นๆกันอีกเยอะแยะมากมายอย่าลืมกดติดตามเรากด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้เติ้ลกับพี่แก้วขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
วันนี้เรื่องที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก็จะเป็นเรื่อง Green Wing ตัวหนึ่งที่ชื่อรูบี้
รูบี้จริงๆอ่ะครั้งแรกที่ปล่อยออกมาคือหลุด คือ
โอเค
โฮมอะพูดว่าหลุดแต่พี่เติ้ลชอบบอกว่าตั้งใจปล่อย
ใช่โหมันตั้งใจเปิดประตูอย่าไปเชื่อทุกคนมันบอกนกมันหลุดทุกตัวแม้กระทั่งแบบลิงเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ดีก็เอาออกมาป้อนนอกบ้านเปิดประตูกรงมันเรียกน้องหลุดยังไง
หลุด
ก็เลยแบบคลิปเนี้ยเอามาตั้งใจให้น้องโฮมเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าใครนกหายอย่าท้อ <laughs> อย่าท้อเลยทุกอย่างมันมีเบาะแสหมดแล้วก็